ผู้จัดเขาก็ต้องการคำชื่นชมแหละ คือสมองเราอ่ะ <laughs> มันมีนิสัยอย่างเดียวคือมันชอบคำชม เอาจริงไม่จริงท่าน ไอ้ว่าไปคำติเนี่ยสมองมันจะสร้างเขาเรียกว่า barrier เขาเรียกสร้างสร้างกำแพงขึ้นมาเลย เออสมองมันมีอย่างเงี้ย ขอให้ติติอะไรก็ได้บางทีมันติเพื่อก่อนะ <laughs> ขณะติเพื่อจะก่อเพื่อจะให้เขาแบบความประสงค์ดีเนาะ เออเออความที่จะประสงค์ดีให้ไอ้ไอ้ผู้จัด <laughs> อะไรนะเออให้ปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้นะ กลายเป็นว่าไอ้ผู้จัด เป็นไงมีอีโก้ไง <laughs> ความมีอีโก้ก็เลยแบบตั้งแพงเนี่ยเขาเรียกระบบป้องกัน แต่มันก็เป็นธรรมชาติสมองมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ ถามว่าแก้ไขได้ไหมได้ แก้ไขได้ แต่มันต้องเจ็บปวดนิดนึง <laughs> เออเขาเรียก no guilt no growth เออนะมันมีเรื่องที่จะคุยวันนี้ด้วย เออถ้าเราไม่ รู้สึกผิด ถ้าเราไม่รู้สึกผิดนะ รับผิดชอบให้ได้ยินไหมให้รับผิดชอบ เออให้มีทักษะในการรับผิด ให้มีทักษะการรับชอบรับชอบไม่ไม่ค่อยได้มีปัญหาเนาะเพราะว่าสมองมันชอบ เออสมองมันชอบแล้ว <laughs> เออ มันกับคำชอบกับความเอ่อ ชื่นชมอ่ะ ไอ้รับผิดเนี่ยมันมันมันให้มันมาถึงความรู้สึกไง เออฮะต้องได้รับถึงความดื่มด่ำ ดื่มกับกับคำว่าผิด ให้รู้สึกผิดเนี่ยเป็นสิ่งดี เออมันยากสิ่งรู้สึก <laughs> ฝืนไหม mindset ของ ของอาจารย์ผมอะ เออเขาให้มาเนี่ย ให้มีความรู้สึก รับผิดแล้วก็ดื่มด่ำกับความรู้สึกผิดแล้วแปลเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่สวยงามโอ้โห ชั้นเลิศเลยเนี่ยเอาคีย์นี้แพงมากจดได้จดอัดเสียงนะอัดเลยนะอัดเลยอัดเลยอัดเลย เออมันไม่ mindset นี่มันมาแปลกๆเลย <laughs> ไอ้ตาลปัตรนะ ให้มีความรับผิด รับผิดก่อนนะ เอาเข้ามาเลยรับผิดมาเลยแล้วให้รู้สึก ทั้งจิตทั้งกายทั้งใจว่ารู้สึกผิด ต้องรู้สึกรู้สึกผิดให้ได้ก่อน เออแล้วแปลเปลี่ยนความรู้สึกผิดให้เป็นความที่สวยงามปัดต้อยสุดยอดเลยไก่ขันนะ <laughs> ไก่ขัน เลี้ยงไก่อยู่สามตัว ท่านต้องรับผิดเป็นก่อนนะ เออต้องรับผิดก่อน ไอ้รับผิดชอบอะที่พูดรับผิดชอบให้มีมีมีเมสเซจของว่ารับผิดให้ได้ก่อน ฝึกฝึกฝึกทักษะในการรับผิด รับผิดทำไมสิ่งที่บอกคือแก้ไขอย่างเดียว ห้ามไปอ้าง ห้ามไปเอ่ออะไรข้ออ้างนะคือข้ออ้างเนาะจริงๆคำบ่นคำข้ออ้างนี่อย่าอย่า ไม่ใช่ของคนสำเร็จนะ มันมันจะต้องเอาทิ้งเลย <laughs> เออเราเหมือนกันถึงแม้ว่า มันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึกเรา รับไปก่อน มันจะเป็นทักษะสุภาพบุรุษ บ่งบอกถึงภาวะผู้นำ เออฮะ เออรับผิดนะ ตัวผู้จัด iMoL ฝึกเหมือนกันท่านมันก็เป็นปุถุชนเรานี่แหละ ก็เหมือนพระพระไปบวชทีก็ต้องฝึกจิตระดับจิตขึ้นไปเรื่อย ท่านก็จะเริ่มมิติที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าโสดาบันเนาะสองก็อรหันต์อย่างเงี้ยแล้วก็หลุดไปเลย อากาลิโกเลย ไปดื่มด่ำกับความรู้สึก ปัจจุบันนี้ เออที่ว่ารับผิดนี่แหละ ให้ดื่มด่ำกับความรู้สึก ผิด ให้รู้สึกผิดเลยให้ดื่มด่ำกับความผิดเลย ที่ตัวเองทำผิดไว้อะ แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความสวยงามทันทีทันใด อันนี้คือ mindset วิธีการ มาพร้อมกันเลย